หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้รู้สึกสบาย ปรับ ท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและก็จิตใจ ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องค่อยๆทำ ค่อยเป็นค่อยไป หยุดใจนิ่งใจใจ ทำความรู้สึกว่าใจของเราเนี่ย อยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง อย่างนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งใจใสๆ ใจเย็นๆ ปลือปลือตาหรือเผยอเปลือกตานิดหนึ่ง ในระดับ ขนตาสัมผัสกันนะ คล้ายๆกับให้แสงลอดได้นิดหนึ่ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบอย่างผิดหลักวิชา ในการไปเน้นไปเค้นไปกำกับ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ต้อง สบายสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ จึงจะถูกหลักวิชา สมมติว่าใจแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน สองคำนี้นะจ๊ะ พอรู้สึกตัวก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ ต้องเป็นคนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ อย่าไปฮึดฮัด ไม่ต้องไปเสียดายนะจ๊ะ พร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่จะฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างถูกหลักวิชา เพราะเรายังเป็นนักเรียนฝึกใหม่กันอยู่ ก็ต้องค่อยๆประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าการทำสมาธิ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา เราก็สามารถทำได้ ค่อยๆประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งใจมันจะค่อยๆนิ่ง นุ่มเบาสบาย เราอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ เราก็ทำตามความรู้สึก ของใจที่อยากจะทำอย่างนั้น ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างง่ายๆสบายๆ ประคองกันไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะค่อยๆปรับเปลี่ยนสภาวะ จากหยาบ ค่อยๆไปสู่สภาวะละเอียด คือความรู้สึกที่ร่างกายของเราค่อยๆเจือจางลงไป เลือนลางไปเรื่อยๆจนรู้สึกตัวหายไปเลย คล้ายๆกับเราไม่มีตัวตน ไร้น้ำหนัก กายเบา ใจเบา กายของเราเบาแล้ว ใจฟ่องเบาแล้ว นี่เรามาได้ค่อนทางแล้วนะจ๊ะ อย่างที่ เรานึกไม่ถึงเลย ว่าเราเดินทางไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ค่อนทางแล้ว อย่างที่เรานึกไม่ถึง ทั้งทั้งที่ยังไม่มีภาพอะไรมาให้เราดูนี่แหละ แต่ความรู้สึกที่อยากนั่ง อยากอยู่กับอารมณ์นี้เป็นนานๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นานๆ อย่างสบายๆ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ากายเริ่มเบา ใจเบา ใจสบาย ใจสบายนี่แหละคือต้นทาง ของการเข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ยิ่งสบายเพิ่มขึ้น ใจก็หยุดนิ่งได้นานขึ้น ยิ่งใจหยุดนิ่งนานขึ้น ก็ยิ่งสบายมากขึ้น ต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตรงนี้สำคัญนะลูกนะ ตรงนี้สำคัญทีเดียว จงปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ประสบการณ์ภายใน เป็นเช่นนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ใจอยากจะเป็น โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะเราอยู่ในช่วงระหว่างการเดินทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราห่างเหินมานานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างสบายๆก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นอนๆ อย่างสบายๆ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะลูกนะ เราเริ่มกันอย่างนี้ก่อน จนกระทั่งความสบายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แค่ประคองใจอยู่ในสภาวะนั้นต่อไปอีก อย่างสบายๆ ถ้าได้อารมณ์แบบนี้ ความรู้สึกอย่างนี้นะจ๊ะ ให้รักษาต่อไปอีก อย่างนั้นแบบนั้นแบบเดิม ต่อไปเรื่อยๆ ความสบายก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มปริมาณมากเข้า จนเราไม่ต้องการอะไรอีกทั้งสิ้นในโลก ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ไม่ต้องการ อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปเพียงใดก็ตาม ไม่อยากคิดถึงอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากเลิกนั่ง อยากนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต้องอย่างนี้นะลูกนะ คือใจจะหยุดนิ่ง เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ เราเกิดมาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ ยิ่งใหญ่กว่าการได้เป็นอะไรทั้งสิ้น ยิ่งใหญ่กว่าการได้อะไรทั้งสิ้น ได้ใจที่หยุดนิ่งสนิท ติดกลางกายฐานที่เจ็ด เราจะรู้จักความสุขที่แท้จริง ในวันที่ ใจของเราหยุดนิ่งนี่แหละ อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนเนี่ยหมั่นฝึกฝนอบรมใจกันไป ทุกๆวัน หยุดนิ่งไปเรื่อยให้นิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ